จากคลิปนี้แล้วนะครับทุกคนที่เรานะครับสุ่มนี่เลยนี่คือถุงมือนะครับที่แรที่สุดในเกมหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> แต่ว่ากระตุกครับแต่ว่ากระตุกครับอย่าเพิ่งกระตุกนี่คือถุงมือนะครับ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ทุกคนคือผมสุ่มได้ด้วยนะตรงนี้ซึ่งผมไปลองมาแล้วนะครับพลังแรงตีเนี่ยโหดมากนะอ่ะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับเพราะว่าเดี๋ยวเราจะรวบรวมนะครับถุงมือเนี่ยมีเยอะแยะเลยนะเดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันแต่อยากจะบอกว่าผมดวงดีนะครับอยากจะโชว์เฉยๆ <laughs> ขอโทษขอโทษ <laughs> โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยผมมาปุ๊บก็เฮ้ยกาแล็กซี่เลยเหรอโอ๊ยโอ๊ยกระตุกโอ๊ย <laughs> เฮ้ยดวงดีมากอ่ะสุ่มสิกาแล็กซี่มาครับ เฮ้ยเกือบได้ <laughs> ดวงดวงเกือบดีเอ๊ะ เดี๋ยวนะ คือตอนที่อยู่ในรหัสสำรองเนี่ยเขาเรียกว่าในโน้ตบุ๊กละกันคือตรงนี้มันขึ้น หนึ่งร้อย บี แล้วนี่คือวันนี้นะครับผมเนี่ยจะไป rebirth ครับขั้นนี้คือขั้นที่เกือบสุดท้ายแล้วนะปัจจุบันเนี่ยเรา rebirth ไปสิบเอ็ดนะครับรู้สึกว่าเขาจะตันได้แค่สิบสี่หรือว่าสิบห้านี่แหละบ้านของเรานะครับทุกคนจะกลายเป็นสีทอง <laughs> มันเวอร์มากทุกคนคือแต่ว่าก็ต้องใช้เงินเยอะมากๆปัจจุบันเนี่ยไปแล้วครับเจ็ดทีหรือว่าเจ็ดล้านล้านแต่ว่าครับทุกคนดูคืออ่ะอันนี้คือทำเงินแป๊บเดียวนะก็คือประมาณสิบนาทีอ่ะปกติมันน่าจะร้อยร้อยบีแล้วนะทุกคนแต่ว่าโอ้น่าจะเกมรีครับเอะ หายไปครึ่งหนึ่ง อ่ะถ้าเก็บข้างบนด้วยเนี่ยก็น่าจะขึ้นไปนะครับประมาณสองทีก็คือจะตีกลมๆก็คือชั่วโมงนึงเนี่ยผมได้หนึ่งทีนะตอนนี้แล้วก็เจ็ดทีเนี่ยต้องใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงพี่ชายใครจะมีเวลาเล่นเนี่ย <laughs> แค่ตัดคงตัดคลิปอ่าลงนู่นลงนี่นะครับก็ไม่ทันแล้วเกมอะไรนู่นนี่นั่น Grow a Garden อีกเราจะมาหา secret กันเพิ่มนะครับวันนี้ <laughs> และผมบอกได้เลยว่าผมนั้นจะต้องหาฟิวชั่นตรงนี้คือ secret ที่เก่งที่สุดในเกมสลับการหาแบบไม่ยาก <laughs> เพราะว่าถ้าจะให้เก่งที่สุดในเกมจริงๆเนี่ยเจ้าตัวนี่ครับ โอ จี นี่คือเป็นช้างนะทุกคนช้างแบบโอ้โหพลังบ้ามากทุกคนไม่คิดว่าชาตินี้ผมจะได้นะอ่ะอันนี้ไว้คลิปหน้าๆเลย <laughs> ขอพัฒนาสวนไปถึงขั้นนั้นก่อนค่อยหากันนะครับทุกคนส่วนเจ้าตัว secret ที่โหดที่สุดเลยรู้สึกว่าที่ผมไปเจอมานะคือเจ้าตัวนี้ครับนี่คือเจ้า dragon นะครับหรือว่ามังกรนั่นเองแล้วก็รองลงมาก็เจ้ากระมันกระมันกระมันใช่ไหมตัวนี้เจ้าเกลือกับพริกพริกไทย <laughs> ตัวอะไรเนี่ยนะครับให้ค่าพลังเยอะมากๆนะทุกคนแต่ว่าถึงจะค่าเยอะแค่ไหนนะครับเราก็ต้องติด mutation เนี่ยเยอะมากๆนะทุกคนโอ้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 เน็ตเน็ตเน็ตคือผมให้ดูนะครับ secret ตัวหนึ่งเนี่ยอ่ะตัวนี้ตัวนี้เจ้า secret ตัวนี้ก็ได้นะครับดูเป็นระดับ secret ที่สูงอยู่นะครับสูงมากด้วยนะครับแต่ว่า สู้เจ้า Brainrot God ไม่ได้นะเพราะว่า Brainrot God เนี่ยติดสถานะเยอะนั่นเองนะครับทุกคนสถานะเนี่ยสำคัญมากๆนะครับสำหรับเจ้าทุกตัวเลยนะครับไม่ว่าคุณจะเก่งจากไหนต้องติดสถานะด้วยนะครับอ่าและใช่ครับปกคลิป <laughs> อ่าไปเล่นนอกรอบมาเจ้าตัวเรียกได้ว่าน่าจะเป็นตัวที่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวที่หายากที่สุด นะในตู้นี้หายากที่สุดนะครับเป็น secret หรือว่าตัวลับนั่นเองนะทุกคนนะติดตาแดงมาด้วยครับเกินมาคร่าวๆทั้งหมดเนี่ยเพื่อจะมา บอกว่าผมได้ secret ลับตาแดงครับทุกคน <laughs> ผมจะ spoil คร่าวๆว่าเก่งกว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยเกิน ยี่สิบ กว่าเท่าโอ้โหทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตัวเลขนะครับอันนี้ก็คือทำเงินได้เนี่ยวิละสองล้านนะครับแล้วก็บวกกับที่เรา rebirth มานะครับประมาณเยอะนะครับก็คูณไปอีกสิบสามนะวิละประมาณยี่สิบล้านกว่าๆนะครับยี่สิบหกล้านนะเจ้าตัวนี้นะครับซึ่งเนี่ยวิหนึ่งยี่สิบหกล้านมันก็ดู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 มันก็ไม่โอเคเท่าไหร่เนี่ยยี่สิบหกล้านนะทุกคนครับผมเก่งกว่าเดิมโอ้โหผมบอกไว้เลยว่าเก่งมากนะครับเจ้าตัวที่ผมได้มาจากตู้ที่เป็น secret ที่ยากที่สุดแล้วก็ติดตัวลับมาด้วยนะครับติดตาแดงมาด้วยนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับอยู่ชั้นสองแต่ว่าเดี๋ยวเพิ่ง spoil ก่อนเดี๋ยวมาดูนะครับว่าวันนี้เนี่ยจะไหวหรือเปล่านะครับ เจ็ดที เจ็ดล้านล้านโอ้เหลือเยอะนะทุกคนหมดไปประมาณ ห้าพัน Robux นะทุกคนนะเออก็โอเคนะแต่ก่อนอื่นเราจะหา secret เพิ่มเพราะว่าตัวข้างล่างเนี่ยวิละล้านหมดเรียบร้อยนะแต่ว่ารู้สึกว่าข้างบนเนี่ยตัววิละแสนยังมีอยู่ผมไปซื้อกล่องมานะครับจากในกลุ่มต่างๆนะครับทุกคนรวบรวมได้ทั้งหมดสิบกล่องนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวผมจะเสกกล่องเข้ามาในเซิร์ฟเรานะครับภายในสาม สอง หนึ่งครับไป เรียบร้อยครับนี่น้องตัวเขียวนั่นเองเป็นไง <laughs> ซึ่งอันนี้คือแอดมินหมดเลยนะครับทุกคนเป็นกล่องที่ขั้นสุดเหมือนกันนะสิบกล่องนั่นเองนะครับมาดูซิว่าจะได้ secret นะครับตัวละวิละสิบล้านหรือเปล่าซึ่งมีเจ้าตัวแบบเป็น secret ที่เรียกได้ว่าเป็นตัวรวมนั่นเองนะทุกคนคือคนละตัวกับเจ้าตัวตู้อีกทีนึงนะตัวตู้เก่งกว่านิดหน่อยตัวตู้เก่งกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าก็ถ้ามาก็ดีนะครับทุกคนอย่างเช่นตัวนี้เห็นไหมทุกคนเนี่ย เอเลี่ยนกับปูครับโอ้โหเจ้าบับเบิ้ลกับทาโก้ครับอันนี้ไม่รู้จะมาไหมนะ <laughs> secret ที่หายากที่สุดนะครับงั้นเดี๋ยวผมเปิดเลยแล้วกันนะทุกคนแต่ว่าขอเปิดในรหัสสำรองแล้วกันนะครับตัวแรก ก่อนที่เราจะไปดูนะครับเจ้าตัวที่เก่งที่สุดในเกมที่ผมเพิ่งได้มานะอ่ะ Brainrot God อันนี้หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นไม่เก่งเลย <laughs> ไม่เก่งเกลือครับอันนี้ อือขอแบบไม่เกลือได้ไหม secret ไม่แค่ตัวรวมทุกคนเห็นไหมโอ้โหสองแสนอันนี้ก็เกลือครับ คือถ้ามาเนี่ย มันจะพลิกโฉมแบบบ้านของผมไปเลยอ่ะทุกคนคือเนี่ยเมื่อกี้โอ้ <laughs> secret สักตัวยังไม่มาเลย เนี่ยถ้าถ้ามานะทุกคนจะตัวรวมเนี่ยพลิกโฉมมากนะรวมเสียงผู้ โอ้อันนี้ใช้ได้ครับโอ้ เฮ้ยติด candy กับทาโก้เป็น secret สองจุดสี่ ล้านครับโอ้ยนี่ใช่ย่อยนะเฮ้ยนี่เก่ง อ่าเริ่มมาแล้วครับแต่ตัวที่ผมจะให้ดูตอนท้ายคลิปเนี่ยเก่งกว่าเจ้าตัวนี้ประมาณ สามสิบห้าสิบ เท่าเลยนะ <laughs> รอดูทุกคนรอดูอันนี้คือตัวที่ห้านะครับอ่ะตอนนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะส่วนเจ้าตัวที่อ่าเป็นตัวลับของผมที่ผมได้มานะครับดูดูตรงนี้ตรงนี้เจ้าตัวนี้เลยครับนี่นี่เห็นไหมติดไฟเด็ <laughs> นะครับดูซิว่าจะครบเจ็ดล้านล้านไหมนะวันนี้จะ rebirth สักรอบเนี่ยครับอ่ะ ครึ่งทางแล้วอะ secret มาแค่ตัวเดียวอยู่เลยอะตัว โอ้ย <laughs> เมื่อกี้ตัวรวมโถ อ่ะ ไม่น่าเลยครับอันนี้ซื้อมาก็ไม่ได้ราคาถูกขนาดนั้นโอ้เมื่อกี้โอ้โหภาพเดิมเลยครับแต่ก็ไม่ได้นะ โอ้โหอย่างนี้ลำบากเลย เกมแต่ละเกมโอ้โห Robux Robux เน้นๆ <laughs> มีแต่เกมเสีย Robux ได้ไงเนี่ยช่วงนี้ มาครับ อันนี้คืออะไรเป็นอะไร เป็นโอ้โห secret มาตัวเดียวครับ
Pakramat Mamat.
เฮ้ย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  เฮ้ยอะไรอะไรอะไรครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเจ้าดินสอเจ้าดินสอ <laughs> ดินสอมาครับทุกคน อ่า อ่าผมขายเจ้าตัวนี้มีโอกาสที่จะใช้ในการ rebirth ไหม
Pakramat Mamat.
ไม่รู้เก็บไว้ก่อนอ่ะตัวสุดท้ายแล้วครับ secret มาตัวเดียวครับแต่ก็ไม่เป็นไรนะเออสุ่มเล่นๆ <laughs> ภาพเดิมเป๊ะๆเลยมาครับมาถึงเวลาแล้วครับที่ผมจะพาไปดูนะครับจำเอาไว้นะครับตัวที่เก่งที่สุดตอนนี้ของผมเนี่ยก็คือเจ้าตัวนี้ครับ Brainrot God แท้ๆนะ <laughs> เป็นแค่ Brainrot God นะครับ สามจุดสาม ล้านต่อวินาทีนะทุกคนนี่ผลิตเงินก็เยอะอยู่นะเนี่ยเพิ่มมาสามบาท <laughs> ผมต้องการเจ็ดทีอีกเป็นปีเลยครับและใช่ครับตัวที่ผมได้มา เมื่อกี้ สามจุดสาม ล้านหนึ่งร้อยห้าสิบล้านต่อวิติดไฟเลยก็ <laughs> มันราคาแพงขนาดนี้นี่คือติดตาแดงครับทุกคนโอ้ my god โอ้โหคนเดียวทุกคน <laughs> เฮ้ยแค่คนเดียวทุกคนเขาเนี่ยเอาพลังไปทั้งบ้านผมเลย อือเมื่อกี้จำได้ไหมผม เอ เอฟ เค ไว้ยี่สิบนาทีนะทุกคนนะ <laughs> ยังไม่ถึงหนึ่งทีเลยอันนี้ให้มาเกือบสามทีแล้วดูให้พลังแบบวีละโอ้โห <laughs> วีละสองพันล้านนะทุกคนคิดดูเนี่ย โอ้ คือดูคือแป๊บเดียวนะทุกคนนะอ่านี่คือข้างบนเนี่ย เอ เอฟ เค มานานมากทุกคนเห็นไหมเจ้าตัวอ่ะเจ้าตาลาลานะครับนี่ดูเจ้าบีเนี่ยยังไม่ขยับเลยนะอันนี้คือวีละห้าแสนใช่ไหมทุกคนคือนานมากนะครับกว่าจะฟาร์มเงินได้เนี่ยจุดสองและนานมาก <laughs> กว่าจะขยับสักเลขแล้วดูตัวนี้ครับเนี่ยไปห้าสิบหก ห้าสิบแปดแล้ว What <laughs> <laughs> ตัวที่โกงมากๆแทบที่จะ เรียกได้ว่า สุดๆในเกมอีกตัวหนึ่งนะทุกคนตัวนี้มันโกงกว่าตัวที่ผมหามาอย่างยากเย็นลำบากแสนเข็ญนะครับเจ้าตัวที่เก่งสุดได้แค่สองล้านตัวนี้เก่งกว่าเดิมนะครับประมาณห้าสิบเท่าไม่สิเจ็ดสิบห้าเท่าครับ <laughs> เก่งกว่าเจ้าตัวสามล้านคือห้าสิบเท่าครับ เฮ้ยมันเปรียบเสมือนผมมี secret ตอนเนี้ยห้าสิบตัวในบ้านผมอะแค่เขาตัวเดียว อ่ะทุกคนถ้าคลิปนี้เนี่ย เขา คนชอบกันเยอะๆเนี่ยเดี๋ยวผมก็จะหาอะไรเวอร์มาอีกกว่านี้นะครับทุกคนนะอันนี้คือเวอร์แล้วนะแต่รู้สึกว่ายังเจอเวอร์กว่านี้ได้อีกนะทุกคนนะแต่ว่าต้องใช้เวลาในการหาในการฟาร์มนะทุกคนนะมัน <laughs> ค่อนข้างเหนื่อยค่อนข้างพูดง่ายว่าเสียตังค์เยอะนะ <laughs> กว่าจะได้เจ้าตัวตัวหนึ่งมาจากตู้ฟิวชั่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่ง่ายๆนะเป็น secret อีกแล้วแถมติดสถานะเยอะๆเนี่ยลำบากมากๆนะครับ ก็กดไลค์หน่อยแล้วกันนะเป็นกำลังใจอ๋ออีกหน่อยนึงก็ร้านพี่ Bew PaKorn แล้วกันนะครับลิงก์ใต้คลิปได้เลยนะอ่าประมาณนี้ร้านน้องยูก็ฟาร์มเลเวลกัวไกเดนนะดูทุกคนผมรูดให้ดูนะ ชุบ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 เพิ่มมา ศูนย์จุดศูนย์ห้า ผมกลับไปข้างบนครับเมื่อกี้เพิ่งรูดมาเลยอ่าเจ้าตัวนี้ ครับผมเพิ่มมาโอ้โหเกือบหนึ่งทีอืมดูโอ้โหตัว secret อื่นๆนี่คือสามารถเอาไปโยนทิ้งถังขยะได้เลยนะตอนเนี้ย <laughs> เฮ้ยมันโกงมากทุกคนเอาละวันนี้น่าจะได้ครับทุกคนตอนนี้นี่ครับเกินครึ่งทางแค่ตัวเดียวนะครับโอเคยังเหลืออีกนิดนึงนะทุกคนนะเหลือครึ่งทางน่าจะไม่ได้ยากเย็นอะไรมากมายนะครับเราจะ rebirth อีกรอบหนึ่งแล้วก็ rebirth ขั้นสุดเนี่ยรู้สึกว่ายัง สิบสี่เนาะทุกคนก็อาจจะเป็นบ้านบ้านเนี่ยจะกลายเป็นทองเลยนะทุกคนเดี๋ยวเราติดตาม <laughs> ติดตามผมไปเรื่อยๆนะครับว่าผมจะพัฒนานะครับสวนของผมเนี่ยได้เวอร์ขึ้นขนาดไหนด้วยอะไรบ้างนะอันนี้คือขั้นที่สิบสองแล้วกันแล้วก็มีสิบสาม สิบสี่นะเออรู้สึกสิบสี่ใช่ไหมเนี่ยมีอีกไม่กี่ขั้นแล้วนะครับดูซิว่าขั้นต่อไปจะยากแค่ไหนนะครับงั้นอ่ะเดี๋ยวผมออกเกมสักชั่วโมงหนึ่งก่อนแล้วกันนะครับทุกคนรูดอีกทีซิใกล้แล้วทุกคนนะครับกระดึกกระดึกทีละนิดนะครับอ่ะอีกชั่วโมงนึงครับน่าจะได้นะครับ rebirth ขั้นต่อไปขอเวลาแป๊บหนึ่งเอาล่ะตอนนี้ก็ถึงเวลาเรียบร้อยนะครับหนึ่งชั่วโมงนะครับตัวที่เก่งมากๆนะครับ Secret เนี่ยหนึ่งชั่วโมงนะครับได้ เจ็ด บี ถือว่าเยอะมากๆนะครับ เจ็ดพันจุดสี่ ล้านนะครับครับมันเยอะมากนะ เจ็ดพัน ล้านเนี่ยและครับผม ไหนตัวไหน อ้าวเมื่อกี้ผมเก็บ อ้าว ไม่นะเมื่อกี้ผมเผลอยกเขาอ้าวจบเลย <laughs> เนี่ยผมเผลอยกเขาแบบนี้แป๊บหนึ่งนะ เนี่ยยกปุ๊บแล้วก็วางใหม่ อ้าวเงินหายครับอ๋อโถ <laughs> ผมยกไปทำไอ้นี่ครับเนี่ยอุตส่าห์ถ่ายปกคลิปโอ้โห อ่ะขอโทษขอโทษ <laughs> ขอโทษโอ้รอใหม่รอใหม่รอบนี้นะครับต่อให้นะครับสามสิบนาทีพอนะครับไอ้นี่คือเขาเดินทางนะครับสองเท่าเลยนะเรียกได้ว่าอ่อนให้จัดๆเมื่อกี้สิบสามพันล้าน หนึ่งหมื่นสามพันล้านครับผมสองล้านล้าน อืมอืมอ่ะใครไม่เห็นภาพนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทุกตัวนะครับในบ้านผมนะครับสู้กับเขาแค่คนเดียว <laughs> เจ้า Los Combinas นะครับใช่ไหมอ่านถูกไหมอันนี้ดูซิเพิ่มมา <laughs> ทุกคนดูเพิ่มมา ศูนย์จุดสอง ทุกคนเนี่ยเฮ้ยเพิ่มมานิดเดียวมากอ่ะโอ้โหเดี๋ยว อ่ะข้างบนด้วยอ่ะ เฮ้ย <laughs> เฮ้ยนี่ทางบ้านยังไม่ถึงหนึ่งหนึ่งทีเลย อ่ะข้างล่างได้อยู่ครับข้างล่างราคาสูง อ่ะได้มาเพิ่มประมาณ หนึ่งจุดห้า ทีผมขออนุญาตต่อให้เป็นสองทีเลยแล้วกันนะครับทางบ้านนะกับเขาคนเดียวเขาทำได้ครับผมเกือบสามที <laughs> หลุดโลกแล้วตอนนี้ <laughs> หลุดโลกแล้วยังมีเวอร์กว่านี้นะทุกคนนะถ้าชอบคลิปนี้นะครับบอกเลยว่าเดี๋ยวเจอกันอีกแน่นอน <laughs> ประหยัดได้เป็นวันเลยครับทุกคนเรียบร้อยครับเจ็ดทีต้องโยกสัตว์เลี้ยงก่อนนะแล้วก็ใช้ประดินดินดินดุนโอ้ดินดินดินดุนนี่ละสำรองเรามีนะดินดุนแบบ diamond ด้วยนะครับมาครับได้เวลา rebirth นะอย่าเพิ่งกด rebirth เด็ดขาดนะทุกคนนะ เดี๋ยวเราขออนุญาตย้ายสัตว์เลี้ยงแป๊บหนึ่ง see you ครับ โอเคตัวสุดท้ายครับน้องตาลาเล่โอตาลาล่าชมพู มาได้เวลานะครับ rebirth แล้วเราไม่มีอะไรเหลือเนาะเอออย่าพลาดนะโอเคไม่พลาดครับมีโอดินดินดินดุนนะครับตัวหนึ่งโอเคพร้อม rebirth ครับบวกสล็อตมาอีกหนึ่งครับให้เงินมาคูณสิบเอ็ดแล้วก็มีบอลลูน <laughs> อะไรก็แล้วแต่นะเดี๋ยวค่อยว่ากันโอเค rebirth เลย ลาก่อน และต่อไปคือเจ้าโทโบ สามพัน ครับ <laughs> ตัวอะไรแล้วโอ้โหเดี๋ยวสามสิบห้าที นั่นไงผมว่าแล้วเชียวผมว่านะต้องหาตัวเพิ่มครับมีตัวเดียวแล้วนะตัวเทพหนึ่งตัวแต่ว่าสามสิบห้าทีเนี่ยไม่น่าไหวแล้วยังเหลืออีกสองรอบครับ rebirth งั้นเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าครับ see you ครับ <laughs> ฟาร์มเพิ่มครับเติมเพิ่มอีกเดี๋ยว